ระยะเวลาที่ผ่านมาผมเราอยู่ในวงการมานานแล้วตั้งแต่หก
ครับ อืม
ปีเข้าปีที่เจ็ดแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมจับต้องได้คือความสบายตัว
อืม
สิ่งที่รู้สึกว่าเอ้ยปีเนี้ยมันเป็นปีที่ผมทำงานแล้วมีความสุขมากไม่ว่าจะร้องเพลงการแสดงหรือว่า
อืม
entertain ต่างๆอะไรเงี้ยปกติผมเป็นคน introvert อะไรเงี้ย
อืม
แต่พอมาทำงานพอประสบการณ์มันสั่งมันสะสมให้เรากลายเป็นคนแบบนี้
อืม
เออกล้าแสดงออกกล้าคิดกล้าเป็นตัวเองมากขึ้นแล้วก็สบายใจในการแบบพูดคุยกับแฟนคลับมากขึ้น
อืม
อืมผมรู้สึกว่ามันเป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า happy กับมันครับ
คุณมิกเห็นด้วยไหม รู้สึกไหมว่าเขาดูสบายตัวขึ้นจริงอ่ะ
เขาตอบดีจังเลย เขาตอบดูแบบโอ้ดู
ก็ก็ดูแบบ
ดูเป็นผู้ใหญ่
อ้าว
อ้าว
แบบว่าดูแบบเฮ้ยดูทางการจังเลย แต่ว่า อืมหันมา
เออ เห็นด้วยไหมรู้สึกว่าแบบเหมือนว่าเราก็ทำงานกับเขาด้วยเนาะ
เรา
รู้สึกไหมว่าเขาสบายตัวขึ้นเลย
แต่จริงๆแล้วผมรู้สึกว่าพี่เอิร์ธแบบมีความสบายตัวมากขึ้นจริงๆ คือเราเห็นกันมาตั้งแต่เราอ่ะคือผมมาเข้ามาทีหลังเขาคือผมเราได้เริ่มเข้ามาทำงานด้วยกัน
อืม
แล้วผมก็เห็นว่าพี่เอิร์ธเขามีความสบายตัวสบายใจในการทำงานมากขึ้น มันมันเห็นได้ชัดเลยจากทุกๆผลงานที่มันผ่านมา
อืม
แล้วผมรู้สึกว่าตอนนี้เขาเหมือนก้าวเข้าสู่ ในช่วงวัยที่สบายใจที่จะทำงานที่สุดแล้ว
อ่า
ก็ดีใจด้วยครับผม สิ่งที่เอ่อคือผมเนี่ยเริ่มมาจากเรียนสัตวแพทย์
อืม
สักแป๊บหนึ่งผมรู้สึกว่าเออผมอยากหาอะไรทำใหม่ ซึ่งผมก็ได้มา cast ซีรีส์แล้วก็ได้เล่นนิทานพันดาว
อืม
พอหลังจากที่เราทำงานในวงการมาสักแป๊บหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่า เออ เราอยากลองหาอะไรใหม่แล้วสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมเพิ่งได้เรียนรู้แล้วก็เริ่มเข้าใจมันคือการเป็นเรื่องของการลงทุน
อ่า
เราไม่เคยคิดว่าเราจะมายืน
ใช่
จุดนี้ได้อะเพราะว่าอย่างที่เอิร์ธบอกเวลาเอิร์ธทำงานหรือว่าเวลาเอิร์ธใช้ชีวิตเนี่ยเอิร์ธ
ครับ
ความหวังของเอิร์ธมันแทบจะไม่มีเลยอย่างเงี้ยแต่พอเราได้มีความหวังอะไรบางอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของงาน
อืม อืม
พอเราเต็มที่แล้วก็ตั้งใจกับงานมากขึ้นไอ้ความหวังมันก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่สิ่งผลพลอยได้คือความรักจากแฟนคลับ
อ่า อ่าอ่า อืม
มันคือ มันคือยิ่งใหญ่มากคือเป็นมันเป็นแรง
อืม
support อ่า heal จิตใจก่อนอันดับแรกคือเราเวลาเราร้องเพลงเวลาเราเล่นละครเราเห็นคนชอบคนวิจารณ์คนติอะไรเงี้ยเรารับหมด
อืม อืม
รู้สึกว่าไอ้สิ่งพวกนี้แหละมันสามารถทำให้เราดำรงชีวิตในการเป็นนักแสดงได้
อืม
ครับผมก็รู้สึกดีที่รู้สึกว่า มีเขาอยู่ในชีวิตครับ
อืม ปรบมือให้เอิร์ธครับ
ถ้าเกิดแบบเออใครใครได้ได้แบบได้ได้ได้แบบได้เห็นคลิปวิดีโอที่แบบเราได้ไปที่ไหนก็ตามนะ
อืม
จะเห็นเลยว่าแบบทุกครั้งที่เราไปอ่ะ มันอาจจะมีสิ่งที่เรียกว่า fan project ตอนท้าย
อ่า
และทุกครั้งก็คือผมกับพี่เอิร์ธคือจะให้ฮือฮือ
เอาให้เฮอ
ใช่มัน ทุก ทุกการกระทำที่เขาทำให้เรา มันมันรู้สึกได้เลยว่าเขาอะรักเราจริงๆมันมีไม่กี่คนหรอกบนโลกที่พร้อมที่จะ support เรา ไปจนถึงจุดนั้นอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็ทำให้เราเห็นจริงๆว่าทุกความรักที่เขาส่งให้เรามันมีค่ากับเรามากมันนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเออผมอยากจะอยู่ในที่ตรงนี้ต่อไปแล้วก็อยากจะพัฒนาตัวเองเสมอ ไม่รู้ว่าผมอาจจะไม่ได้เป็นคนที่เล่นละครเก่งที่สุดไม่ได้เป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมากแต่ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ตรงนี้ได้เห็นคนที่มองเรามาแล้วมันทำให้เรารู้สึกดีแล้วก็อยากทำให้เขามีความสุข อืม
ปรบมือให้มิกครับ you อย่าพูดว่า you you ต้องเลิกพูดว่า you เล่นละครไม่เก่งมาก you เป็นคนแสดงเก่ง you ทำได้ดีปรบมือ
รู้สึกว่าเอออย่างที่เอิร์ธเจอกับมิกแล้วก็ตัวเอิร์ธเองก็คือว่าการลดทิฐิของตัวเองลงทั้งคู่ คือด้วยเอิร์ธกับมิกอ่ะสนิทกันแบบมากๆรู้จักกันมาเกือบ
อืม
สิบปี
สิบปีแล้วอะไรเงี้ย
เข้าปีที่สิบเอ็ด
อืม
แล้วไม่มีความแบบงี่เง่าหรือว่ามีความแบบงองแงอะไรบางอย่างไม่ว่าเอิร์ธเองมิกเองก็เป็นเหมือนกันแล้วมันตอนแรกๆคือทำงานด้วยกันอ่ะมันยากมาก
อือฮึ
ไม่รู้จะทำยังไงดีให้มันคุยกันเข้าใจบางทีแบบเล่นละครอยู่ดีเอ้างอนแล้วอ่ะยังเออบางทีเราคำพูดเราไปแทงใจเขาอะไรเงี้ยเราซึ่งเรารู้สึกว่า
อืม อา อืมอืม
เราไม่ตั้งใจหรือว่าเราเป็นคนพูดแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่เขารู้สึกว่าไม่ชอบอันนี้คือเป็นปัญหายิบย่อยพอเวลา
อืม
ปีเนี้ยรู้สึกว่ามันสบายใจมากขึ้น
อืม อืม
แล้วเวลา ไม่พอใจอะไรยังไงหรือว่าแบบไม่ชอบคำเนี้ยเขาก็จะแบบ พูดเลยหรือว่าแบบเขาก็จะเงียบแล้วเราก็รู้แหละอ๋อโอเคขอโทษนะไม่ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าวิธีการเข้าหาเขาและมิกก็รู้วิธีการเข้าหาเอิร์ธเหมือนกัน สิ่งหนึ่งที่เอิร์ธรู้สึกว่า มันสามารถ go on ไปต่อได้คือสำหรับเอิร์ธกับมิกนะความจริงใจ
อืม อืม
ในการทำงานเอิร์ธจะเอาตัวเองใส่ลงไปในงานทุกอย่าง
อืม
ความจริงใจในการไปอีเวนต์
อืม
ความจริงใจในการไปทำแคมเปญ
อืม
พรีเซนเตอร์ต่างๆเนี่ยมันเป็นตัวเอิร์ธกับตัวมิกหมดเลย
อืม
เอิร์ธไม่อยากหลอกแฟนคลับว่าแบบ เฮ้ย ไม่ได้รู้สึกแต่เราพูดว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆเออ
อาๆๆเข้าใจเข้าใจ
เรารู้สึกว่าเรามีความจริงใจมากๆในการทำในบางอย่างซึ่งมิกก็คิดเหมือนกัน ว่าแบบ เวลาเราจะทำอะไรสักอย่างเราต้องจับมือไปด้วยกันนะแล้วทำแบบนี้โอเคไหมถ้าไม่โอเคก็หาตรงกลางมาเจอกันแต่ถ้าโอเคทำเลยลุยเลยครับผมสิ่งที่ผมเจอก็คือแบบนี้
อืม อืม ชอบคำว่าการแบบลดทิฐิของตัวเองอะมันเป็นเรื่องมันปกติมนุษย์มากเลยที่แบบถึงวัยหนึ่งเราจะรู้สึกว่าอะไรที่มันเคยเป็นปัญหามันเกิดจากตัวเราเนี่ยแหละนึกออกปะปรบมือให้เออนะครับ
อืม ใช่
เอาล่ะคุณคนสุดท้าย อย่าทำหน้าแบบนั้นได้ไหมอ้า
เอาอีกแล้วอีกแล้ว
ว
ไอ้คือมันแบบมันมีหลายเหตุการณ์มากที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาสามสี่ปีที่ทำงานมาอะไรเงี้ย
อืม อืม
คือช่วงแรกบอกเลยว่ามันเป็นปัญหาหนักมากเพราะผม ผมเป็นคนมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากแล้วเช่นกันพี่เอิร์ธก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก
อืม
คนที่แตกต่างกันขนาดเนี้ย
อืม
แล้วเป็นตัวของตัวเองด้วยกันขนาดเนี้ยพอมันมาอยู่ด้วยกันอ่ะ มันมีคอนฟ lict เกิดขึ้นแบบรายวันได้เลยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วคืออย่างอย่างพี่เอิร์ธอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนที่ถ้าตอนนั้นเขาอ่ามันมี conflict เกิดขึ้น เขาอยากที่จะคุยและเคลียร์ตรงนั้นเลยอะ
อืม
อืมอืมอันนี้แบบ
แต่
in case
in case นะแต่ว่าแต่คือผมอะผมเป็นคนที่ผมรู้ว่าถ้าเกิดผม
อ่า in case
ถ้าเกิดผมขึ้นอะผมจะคุมไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วผมเป็นคนที่จริงๆแล้วผมเป็นคนใจเย็นมาก แล้ว <laughs> เออพยายามแบบควบคุมสติอยู่อะไรเงี้ย
โอเค
ก็คือแต่ผมอาจจะยังไม่อยากพร้อมที่จะคุยตอนนั้น
อืม
ด้วยด้วยเหตุเนี้ยมันทำให้แบบบางทีอ่ะมันเกิดความการทะเลาะที่มันหนักขึ้นกว่าเดิม ด้วยความที่เขาอยากคุย แต่ผมไม่อยากคุย
อืม
แล้วมันก็หมายความว่ามันมัน มันเหมือนเป็นรอยรอยยับที่มันยับขึ้นเรื่อยๆอะพี่
อ่า
ยับขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นแบบมันเป็นแผลที่อยู่ในใจของผมด้วย
อ้าวอ้าว
อ่า
ว่าแบบเออหลายๆครั้งอะผมจะไม่ค่อยกล้าพูดกับเขาตรงๆอะไรเงี้ย
อ่า
หรือแบบผมก็จะพยายามแบบปล่อยทุกอย่าง จนวันหนึ่งมันแบบมันหนักขึ้นถึงขั้นที่แบบ เออเราสองคนไม่คุยกันเลย
อืมอืม
แล้วไม่รู้ดีผมรู้สึกว่าผมเสียดายช่วงเวลานั้นแบบ มากๆอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไรนะ
งงเลย
แล้วแบบว่าไม่เป็นระยะที่เวลาที่มันมันนานพอสมควรอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
แต่ต้องยอมรับว่าตอนนั้นคือผมก็แบบ ผมก็ไม่ยอมลงเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
แค่แบบ พอตอนนี้มันเป็นอย่างเงี้ย เราทั้งสองคนแบบเข้าใจกันมากขึ้นแล้ว ผมกับพี่เอิร์ธก็ พยายามปรับตัวเข้าหากัน ผมว่าจริง ๆ แล้วอะเราก็ยังเรียนรู้กันอยู่ทุกวัน แล้วผมก็ดีใจมากที่ทั้งเขาทั้งผมอะเหมือนเปิดใจพร้อมที่จะเรียนรู้กันไป แล้วก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ ที่เป็นกำลังใจให้เราที่ให้เราได้เป็นเราในทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ปรบมือให้มีครับเอาจริงๆนะไม่
เจาะใจปะ ไม่คือเผื่อเขาดูอยู่ไง
เอาเหรอเอาเหรอ
เออเผื่อเขาเข้าใจผิด
เนี่ยมัน feel แบบว่าเหมือน feel แบบว่ามึงมีเรื่องจะเล่าไม่เล่าดีกว่า
เราเรา